เป็นลูกศิษย์ของ KruJeab แล้วก็ได้ IELTS overall เจ็ด ค่ะ ติดที่ BALAC อักษรศาสตร์อินเตอร์จุฬาค่ะ แล้วก็ PGS รัฐศาสตร์อินเตอร์จุฬาค่ะ เลือกที่รัฐศาสตร์ค่ะ รัฐศาสตร์จะ require IELTS band หกจุดห้า แต่ว่าทุกอันต้องมากกว่า หก พี่สาวเคยเรียน IELTS กับ KruJeab ก็เลยแนะนำมา แล้วก็เรียนตามพี่สาวค่ะ
เราตัดสินใจติวเลยไหมหรือว่าตั้งใจจะอ่านเองก่อนหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ติวเลยค่ะ <laughs> ดรีมคิดว่าถ้าเกิดมีคนแบบหยิบยื่นเทคนิคให้เราอะไรเงี้ยมาป้อนเทคนิคให้เรามันน่าจะได้ผลกว่าอ่านเอง เพราะว่าถ้าอ่านเองเราต้องไปแบบจับจุดเองอะไรเงี้ยค่ะ จะใช้เวลามากกว่า
Reading เนี่ยตอนแรกเราคิดว่ายากไหม
ตอนช่วงเรียนแรก ๆ เลยดรีมคิดว่ายากมากเพราะว่าดรีมจับจุดอะไรไม่ถูกเลยผิดแบบเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนดรีมเริ่มจับจุดได้ดรีมก็ up คะแนนขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆจับ keyword ให้ถูกอะค่ะ เราอ่านคำถามปุ๊บ เราวง keyword ปุ๊บ แล้วก็ไปหาใน passage มันจะทำให้เราสามารถ scope ได้ว่าเราควรจะอ่านแค่นี้ไม่ต้องอ่านทั้งหมดเสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดดรีมไม่ได้เรียนกับ KruJeab ดรีมก็น่าจะได้ต่ำกว่านี้
คิดว่า part ไหนที่ตอนสอบเรารู้สึกพลาดเยอะที่สุด
Writing ค่ะ เพราะว่าตอนดรีมเขียน task หนึ่งเสร็จดรีมใช้เวลาเกิน ยี่สิบ นาทีทำให้ดรีมเขียนไม่ทัน KruJeab บอกว่าต้องใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที เพราะไม่งั้นเราก็จะกินเวลาของ task สองทำให้เขียน task สองไม่ทัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็น task แรกเราก็จะมีประโยค หรือว่าเราจะมีคำที่สำหรับใช้ในแต่ละกราฟ แต่ละประเภทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เวลาไม่มาก ก็ถ้าเกิดมีโอกาสสามารถเรียนติวเพิ่มได้ก็ควรจะเรียนค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถทำเวลาได้น้อยลง ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการหาอะไรที่ไม่สามารถเอามาเป็นคำตอบได้ KruJeab ก็จะมีเทคนิคต่างๆ ให้เราสามารถเอาไปใช้ในห้องสอบได้จริง จากที่ดรีมสังเกตตัวเองตั้งแต่ตอนที่ก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันมี improvement มากกว่าเดิมเยอะเลย ขอบคุณ KruJeab มากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ KruJeab ดรีมก็อาจจะได้ IELTS band ที่น้อยกว่านี้ แล้วก็ดรีมก็จะไม่มีคะแนนไปยื่นมหาลัย